ในคลิปนี้เราจะมาอัปเกรดรูปวาดของเราให้ไม่ธรรมดา แล้วจะเอาไปทำเงินทางไหนได้บ้าง รอดูเลย รูปวาดอันนี้นะ อาจจะขายได้ตั้งแต่ราคา 10 บาท ถึง 100,000 บาทเลยก็ได้ ทุกคนรู้กันอยู่แล้วว่าเราใช้เวลานานมากในการสร้างงาน art ดีๆ สักหนึ่งชิ้นใช่ไหมเพราะฉะนั้นเราก็จะต้องหาประโยชน์กับผลงานของเราให้ได้มากที่สุด ในคลิปนี้ทุกคนเราจะพาทุกคนไปลองดูว่าจะสามารถอัปเกรดรูปวาดของเราไปในทางไหนได้บ้าง และสามารถที่จะต่อยอดหารายได้กับมันทิศทางไหนบ้าง อาจจะมีศัพท์เทคนิคศัพท์ยากๆก็จะพยายามพูดให้เข้าใจนะฮะ คลิปนี้ยาวแน่นอนความรู้จุกๆ ความลับก็คือ เมื่อเราได้ผลงานมาแล้วเว้ย อย่าเอาไปขายแค่อย่างเดียวหนทางเดียว ยิ่งงานของเรามีคุณภาพที่เยอะมากๆ โอกาสในการต่อยอดทำเงินก็ยิ่งมากขึ้นไปอีก และเราก็จำเป็นจะต้องมีเครื่องมือที่แรงมากพอ digital art มีเยอะมากและนักวาดก็ต้องปรับตัวให้ทันใช่ไหม เขามีโอ๊ยเทคโนโลยีสมัยนี้ก็คือมีออกมาเรื่อยๆ ถ้าไม่ปรับตัวก็คือตุเยวัตาระเบะไอโกะซึ่งเราจะบอกว่าการ์ดจอเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญมากๆสำหรับสายผลิตชาว digital art และนั่นก็คือผู้ใหญ่ใจดีของเราในวันนี้นะครับ กับการ์ดจอ Intel Arc เราทุกคนรู้จัก Intel กันดีที่เป็นชิปคอมพิวเตอร์ใช่ไหม แต่นี่คือการ์ดจอของทาง Intel ซีรีส์การ์ดจอ Intel Arc เนี่ยมีหลายรุ่นเลย ของที่เราใช้อยู่ก็คือรุ่น Intel Arc A750 สเปคก็คือ Good Performance มาก ๆ จะดูหนังจะเล่นเกมหรือว่าทำงาน art คุณภาพสูงเนี่ย ไหวเอาอยู่ แล้วราคาก็ไม่โหดมาก มันอาจจะไม่ใช่การ์ดจอแล้วแบบเทปแบบโอ้โห เจมส์คาเมรอนอวตาร render น้ำกันอย่างมันไม่ใช่ <laughs> อันนี้คือการ์ดจอที่เราใช้งานกับ PC ของเราที่บ้าน เหมาะสำหรับสายผลิตยุคนี้มาก ๆ ที่อยากตามเทคโนโลยีให้ทัน ในเรื่อง detail เรื่องสเปคต่าง ๆ เนี่ยเราอาจจะพูดได้ไม่เท่ากับช่องที่เป็นทางสาย tech โดยตรงนะ แต่ที่เราถนัดก็คือเดี๋ยวเราจะโชว์ create งานด้วยการ์ดจอตัวนี้ ให้ดูกันไปเลย นี่คืองานลงสีจากภาพสเก็ตเมื่อกี้นะทุกคน ก็คือเป็น character ง่ายๆ เบาๆ กรุบๆ รู้ปะแค่นี้ขายได้หลายช่องทางแล้วนะ เช่น การเอาไปเป็น character design เอาไปเป็นโลโก้หรือเป็นคอมมิชชั่นเขามาจ้างเราวาดรูปอะไรทำนองนี้ เดี๋ยวเรามีคุยกันเรื่องนี้อีก แต่ให้รู้ว่าภาพประมาณนี้มันดีพอแล้วสำหรับการที่จะทำเงินให้เรา แต่ถ้าเกิดว่าเธออยากจะขายได้มากกว่านี้ อยากจะไปไกลมากกว่านี้ เธอต้องก้าวเข้าสู่งานระดับโปรมันจะต้องดูจริงจังขึ้น มันจะต้องดูโปรมากขึ้น ภาพผลงานของเราก็จะต้องดู detail แน่นขึ้นไปอีก ยกตัวอย่าง อย่างภาพนี้เราวาดไว้ประมาณ A4 พอจะเอาไปปริ้นขนาดสูงสุดเนี่ยก็โปสเตอร์สักแผ่นหนึ่ง แต่ถ้าลูกค้าอยากได้ภาพเราไปปริ้นผนังบ้าน แผ่นเบลิ่มเบลิ่มเนี่ย ภาพมันจะแตกๆใช่ไหม เพราะว่าความละเอียดไม่พอ เรื่องของความละเอียดของภาพเนี่ยส่งผลต่อความสวยงามมากเลยนะแก ถ้าแกไม่เชื่อก็ลองกดที่ฟันเฟืองของคลิปนี้ใน YouTube เนี่ย แล้วลองปรับความละเอียดภาพเป็นต่ำๆก็จะรู้สึกว่าภาพมันไม่สวยเลยฉันไม่น่าดู คลิปนี้มันไม่น่าดูอะไรเงี้ย และถามว่าถ้าทำภาพให้ละเอียดขึ้น หรือทำให้ภาพที่ใหญ่ขึ้นทำได้ยังไง มีหลายเทคนิคมีหลายช่องทาง อันดับแรกคือสามารถทำภาพเป็นภาพแบบแนวเวกเตอร์ ซึ่งเป็น feel แบบกราฟิกเธอสามารถขยายภาพเวกเตอร์เท่าใดก็ได้ แต่เรื่องของพวกฝีแปรงลายเส้นต่างๆ ก็ถูกลดทอนหายไป หรือจะเปลี่ยนให้ภาพเป็นขนาดใหญ่จากภาพที่มีขนาด 100เซนติเมตรเป็นภาพขนาด 1,000เซนติเมตรเวลาเราซูมปุ๊บเนี่ยมันก็จะไม่ค่อยแตกเท่ากับภาพ 100เซนติเมตรแต่ก็แน่นอนพอเป็น 1,000เซนติเมตรปุ๊บคอมเราก็จะทำงานหนักการประมวลผลก็จะเยอะขึ้นไปอีก อย่างในตอนนี้นะครับทาง Intel เนี่ยเขาก็ให้เราสร้าง create ผลงานด้วยแล้วเขาก็จะหยิบไปใช้ในช่องทางอื่น เพราะฉะนั้นเราก็ต้อง make sure ว่าเฮ้ยไฟล์ของเราเนี่ยมันมีความใหญ่มากพอ แล้วก็มีรายละเอียดที่มากพอนะ จะเห็นว่าเราก็ได้สเก็ตส่วนอื่นเอาไว้แล้วอ่ะมาลงสีกัน ในตอนที่เราใช้งานโปรแกรม art หนักๆเนี่ยแบบนี้เนี่ยเปรียบเทียบง่ายๆ ก็เหมือนกับเรากำลังเปิดร้านบุฟเฟ่ปิ้งย่างอยู่ สมมติมีโต๊ะสัก 100 โต๊ะ โอ้โห คิดดูว่าหลังครัวมันจะวุ่นวายกันแค่ไหนใช่ไหม แต่ถ้าเรามีครัวที่ใหญ่มากพอเนี่ย มีครัวที่โปรพอเนี่ย การทำอาหาร การเสิร์ฟอาหารมันก็จะไวขึ้นลื่นขึ้น คนที่มากินก็จะรอไม่นาน การ์ดจอก็เหมือนกัน ถ้าเรามีการ์ดจอดีๆ การผลิตผลงานของเราก็จะทำงานได้ไวขึ้น แล้วการ render ล่ะ การ render นี่เป็นจุดชี้ตายของสายผลิตเลยนะ คือทำตั้งนานแล้ว render ไม่ออกนี้ก็ เอ้า เก็บไว้ทำไม <laughs> ไม่มีประโยชน์เนาะ คือถ้าคอมเราไม่แรงจริงเนี่ย render กันเป็นชาติเลย เป็นชาตินี้คือเป็นชาติจริง ๆ อันนี้ไม่ล้อเล่น การ render 1อาทิตย์เพื่อให้ได้วิดีโอ 2 วิมีอยู่จริง อย่าทำไปเล่นไป ที่ใช้กันบ่อยๆ ก็จะมี render แบบ real time ใช่ไหมเป็นแบบ render ตอนที่กำลังทำอยู่กับ render หลังจากที่ทำเสร็จแล้ว เอาแบบ real time ก่อนที่เห็นชัดเจนก็คือแบบการปั้น 3D เพราะฉะนั้น <laughs> การปั้น 3D นี่มันจะแค่ไหนกันเชียว เดี๋ยวเราจะเอารูปเมื่อกี้นี้นะครับวาดลงสีไปแล้วเนี่ย หยิบ character บางส่วนมาลองปั้นเป็น 3D ดู แต่จะไม่ปั้นให้ดูนะ เพราะว่านี่เก่งเกินไม่ปั้นให้ดูหรอก อันนี้ก็คือโมเดล 3D ของเราที่ปั้นแล้วนะฮะ น้องคนนี้ก็คือมีการใส่สี มีการจัดแสงไว้แล้ว และการที่คอมจะแสดงผลออกมาได้ก็คือเป็นหน้าที่ของการ์ดจอแล้ว จะคิดมาให้ว่าแบบเอ้ยภาพมันจะออกมาเป็นยังไงนะ แสงมันจะเป็นยังไงนะ แล้วพอเราหมุนกล้องปุ๊บ น้องคอมก็ต้องคิดใหม่ประมวลผลกันใหม่แล้วว่าแบบเอ้ยไอ้มุมตรงเนี้ยแสงมันจะออกมาเป็นอย่างนี้หรือเปล่า เงาจะเป็นอย่างนี้หรือเปล่า ซึ่งตัวนี้ก็ความเร็วโอเคเลยเนาะ ไม่ต้องนั่งรอ 3-4 ชั่วโมงเพื่อดูว่าเฮ้ยถ้าแพนกล้องไปอีกฝั่งอะภาพมันจะเป็นยังไง เยี่ยมเยี่ยมนี่ไงจ้าผลงาน 3D ว้าว โอ้โห เหงื่อตกเลยกู <laughs> เราเอาผลงาน 3D เมื่อกี้นี้มารวมกับภาพที่วาดไปเมื่อสักครู่นี้ มันก็กลายเป็นแบบเทคนิค mix and match ไง เป็นผสมผสมกันผสมผสาน ก็ดูมีลูกเล่นขึ้น อาจจะไม่แบบเทพมากแต่ฉันก็ภูมิใจในตัวฉันแล้ว ฉันภูมิใจแล้ว ก็คือเราก็ใช้โมเดลตัวเดิมนั่นแหละ แต่ว่าหมุนหมุนหมุนเปลี่ยนมุมเปลี่ยนสี แล้วก็ render ออกมาหลายๆสีแปะๆลงไปในงาน ก็อย่าบอกนะว่าใช้โมเดลเดิม อย่าบอก Intel เขานะ เดี๋ยวเขาไม่จ่ายเงินให้เรา ที่ผ่านมาเมื่อกี้นี้คือภาพนิ่ง แล้วงานวิดีโอล่ะมีการ์ดจอดีๆ จะไม่ test การ render วิดีโอมันก็กระไรอยู่ใช่ไหมล่ะ ในฐานะที่เป็น content creator อย่างเรานี่บอกได้เลยว่า ภาพนิ่งอะไม่เท่าไหร่ แต่พอเป็นภาพเคลื่อนไหวเนี่ยแก ถ้าคอมไม่แรงจริงก็ โอ้โห กด render ปุ๊บ นู่นเลย ไปเที่ยวเชียงใหม่กลับมา มาดูว่ามัน render เสร็จหรือยัง ได้เลยนะ คอมต้องแรงจริงเท่านั้น คือเราก็เอา element ที่เราทำไปเนี่ย เอาไปทำเป็น motion graphic ขยับดุกดิกใน After Effects แก หลายชิ้นมากขยับกันตาระเบิดไปเลย พอทุกอย่างมันเคลื่อนไหวพร้อมกันเนี่ยการ์ดจอก็ต้องทำงานกันหนักเนาะแล้วพอเรา render หลังเสร็จผลงานเนี่ย อันนี้เราจะเป็นจุดชี้วัดเลยว่าจะไหวไหมคอมเราเนี่ย อย่างโปรเจกต์ของเราก็ใหญ่ขนาดนี้ แต่ก็ render ใช้เวลาไม่นานก็ถือว่าโอเคเลย พูดถึงการ render เนี่ย ตัวนี้เขามีระบบ Intel XMX ใช้ AI เข้ามาช่วยในการ render ก็จะมีตั้งแต่รุ่น A380 ปกติแล้วฟังก์ชันนี้มีแต่รุ่นท็อปๆนะจ๊ะ แล้วก็มีระบบ AV1 สามารถ render ไฟล์คุณภาพแต่ขนาดไฟล์เล็กลงได้ 4K HDR ก็จะเหมาะสำหรับสายตัดต่อ render มากๆนะ ตอนนี้ทุกคนเราได้ผลงานมาแล้ว 4 ชิ้น ต่อยอดกันให้เห็นว่าจากรูปที่สเก็ตง่ายๆเนี่ย เอามาเป็นภาพ detail เยอะๆ เอาไปปั้น 3D เอามาเป็น motion graphic โอ้สุดยอด และนี่คือภาพผลงานทุกคน เริ่มจากภาพสเก็ตลงสีง่ายๆ ภาพลงสีเต็มแผ่น detail แน่น ภาพผสม 3D และก็วิดีโอ motion graphic สุดยอดไปเลยตัวฉันปรบมือ ขนาดนี้ <laughs> ขยันมาจากไหนก่อน ในปกติแล้วการทำ artwork แบบนี้จะใช้เวลานานมากเนาะตั้งแต่แบบอาทิตย์หนึ่งเดือนหนึ่งหรือปีหนึ่งได้เลย เพราะว่าเป็นงานละเอียดใช่ไหมแต่คลิปนี้ฉันขายวิญญาณให้กับซาตานไปแล้วทำทุกอย่างเต็มที่มากๆเพราะงั้นคนดูรบกวนกดไลค์ให้ฉันด้วย กดไลค์เป็นกำลังใจให้ฉันด้วยนะ ให้ลูกค้าเขารักเรา เราจะเอาเงินไปจับกระดูกข้างหลัง พอมันมีของเยอะมีผลงานเยอะใช่ไหมก็สามารถทำเงินได้หลากหลายช่องทางมากขึ้น คลิปนี้คือพิเศษมากนะคะ ปกติฉันไม่ลงทุนขนาดนี้ แต่ก็อยากให้ทุกคนเห็นว่าแบบเฮ้ยความเป็นไปได้มันมีหลายทางมากขึ้น ด้วยเทคโนโลยีแบบปัจจุบันอ่ะทีนี้มาคุยกันว่าแล้วเราจะขายมันได้ยังไง คือมันเป็นดิจิตอลอ่ะมันเป็นไฟล์อ่ะจะเอาไปขายยังไงวะเอาไปเล่ขายอย่างนี้ มันจะมีคนซื้อหรือเปล่ามาโจทย์หนึ่งเลย ขายไฟล์ดิจิตอล ขายไฟล์ดิจิตอล เช่น เราเอาไฟล์ให้เขาเอาไปทำโลโก้ หรือซื้อไฟล์ภาพของเรา ให้เขาเอาไปพิมพ์อัดกรอบตกแต่งฝาผนังบ้าน ซื้อไฟล์ motion ที่ทำเมื่อกี้นี้ ไปประกอบรายการทีวี หรือจะเอาไปเป็น stock photo จ่ายเงินจ้างเรา ให้เราทำภาพขึ้นมาเพื่อไปเสิร์ฟให้กับความสุขของเขา Subscription แบบ Patreon อะไรเหล่านั้นก็สามารถทำได้ หรือช่วงหลังมานี้ก็จะมีการทำให้กลายเป็นทรัพย์สินดิจิทัลแต่ในเหล่านี้ล้วนเกิดจากการที่เรามอบไฟล์ให้เขา แล้วเขาก็จ่ายเงินให้เรา แล้วเขาก็จะเอาไฟล์ไปทำอะไรก็แล้วแต่ตกลงกัน นอกจาก digital file เนี่ยเราสามารถทำให้ภาพผลงานของเราเนี่ยกลายเป็นสิ่งที่สามารถจับต้องได้ เช่นทำให้กลายเป็น art print ก็คือเอาไปปริ้นออกมาเป็นแผ่นๆอย่างนี้เลยนะ และด้วยไฟล์ขนาดที่ความละเอียดมันสูงอยู่แล้วเธอจะปริ้นเป็นขนาดเล็กเป็นโปสการ์ดเล็กๆ หรือเป็นแบบโปสเตอร์ใหญ่ๆเท่าฝาบ้านก็สามารถทำได้นึกออกปะและจะปริ้นกี่แผ่นก็ได้ เพราะว่าเป็นผลงานของเรา ถ้าเธอมีงบพอเธอก็ปริ้นไปเลย 100,000 แผ่น <laughs> แล้วก็ขายนะ เขาจะเอาไปทำอะไรได้บ้างเนี่ยขึ้นอยู่กับสิ่งที่เรียกว่า license หรือใบอนุญาต เอาง่ายๆก็คือมันก็คือข้อตกลงกันระหว่างผู้ซื้อกับผู้ขายที่ดีลกันว่าแบบเอ้ยฉันอนุญาตให้เอาไฟล์นี้ไปทำอะไรได้บ้าง ยกตัวอย่างเช่น งานนี้เราขายให้เขา 500 บาท เขาสามารถที่จะเอาไปพิมพ์ภาพแปะผนังบ้านได้ แต่ถ้าเขาจะเอาไปใช้งานเชิงพาณิชย์ เอาไปทำมาหากินขายต่อเนี่ยเราต้อง up ราคาจาก 500 อาจจะเป็นแบบ 50,000 อะไรเงี้ยยกตัวอย่าง ซึ่งเรื่องนี้ค่อนข้างละเอียดอ่อนเอาไว้คุยในเขาพักหน้า แต่ให้รู้ว่าผู้สร้างผู้วาดผู้ create ผลงาน มีสิทธิ์ที่จะอนุญาตหรือไม่อนุญาตอะไรใน license และในทุกๆการซื้อขายมีสิ่งนี้อยู่เสมอ อย่าลืมเรื่อง license ด้วย หรือว่าจะเอาผลงาน artwork ของเราเนี่ยไปผลิตเป็นสินค้าอื่นๆ ที่มันสามารถจับต้องได้ ยกตัวอย่างเช่น การทำ merch การทำกู๊ดเอา artwork ของเราเนี่ยไปแปะลงบนสมมติแก้วน้ำบน T-shirt แล้วเราก็ขายแก้วน้ำ T-shirt feel นั้นนึกออกปะมันก็จะเป็น product ใหม่ขึ้นมาแล้วที่มีผลงานของเราแปะเข้าไปอยู่ เผลอๆคนชอบ artwork ของเรา character น่ารักมากเลยครับ มีคนตามเก็บตามสะสมแล้วเราก็กลายเป็นว่าสามารถสร้างแบรนด์เล็กๆของเราขึ้นมาจากตัวละครที่เราสร้างขึ้นมาได้ ความเป็นไปได้มันมีเต็มไปหมดเลย อันนี้ยังไม่รวมถึงการนำไปต่อยอดด้านอื่นๆ อีกเต็มไปหมด เช่น การขายลิขสิทธิ์ต่อ การนำเอาไปตีพิมพ์ การทำเป็นแกลเลอรี่เพื่อให้เกิดการสะสมผลงานอีกเยอะแยะมากมายทุกคนจ๋า นี่คือผลของการต่อยอดจากรูปภาพสเก็ตของเรา จะเห็นว่าความเป็นไปได้มันมีอยู่เต็มไปหมดเลย เผลอๆเธอรวยได้เลยนะ ก็ขอแค่ทุกคนมีเครื่องมือที่จะช่วยให้เราทำงาน create ได้อย่างลื่นไหล และก็มีประสิทธิภาพนะคะ นี่วนเข้าลูกค้าได้อีกหนึ่ง แถมนิดนึงใครที่เป็นสายเล่นเกมด้วยทำงานด้วยเนี่ย การ์ดจอ Intel ตัวนี้ไม่มีปัญหา คือปกติถ้ามันสามารถ render งานหนักๆได้เนี่ย การเล่นเกมก็ลื่นปืดลื่นปืดแน่นอน และตัวนี้มี Ray Tracing ทำให้ภาพของเกมสวยและก็สมจริงมากขึ้น Intel Stamping เล่นเกมได้ภาพกว้างขึ้น FPS ก็มากขึ้น ตอนนี้ในซีรีส์ Intel Arc เนี่ยมีอยู่ 3 รุ่นด้วยกันก็คือ A380 A750 แล้วก็ A770 ซึ่งราคาถือว่าโอเคเลยนะแก ถ้าเทียบกับการ์ดจออื่นๆในตลาดอะวันนี้ขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีด้วยนะครับ กับการ์ดจอ Intel Arc ใครที่เป็นสายผลิตทำงานหนักๆ แนะนำรายละเอียดเพิ่มเติมเราแปะไว้ที่ลิงก์ที่ description ด้านล่างนี้แล้วนะฮะ ข้อมูลแน่นอนคลิปนี้เนาะ ก็หวังว่าจะได้ประโยชน์กันนะฮะ แล้วเจอกันใหม่ see you guys later bye ตึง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 